คนมันเล่นเยอะขนาดไหนวะคนดูคนตอนนี้เขาเนี่ยอะไรล้านแปด เขาเข้าไปทำอะไรกันนะปลูกผักใช่ไหมพี่ขอชิมหน่อยนี่ปลูกผัก เงี้ยไหนวะมันจะซ้ำไหนกันเชียวสวัสดีครับ อ่าฮะแครอท มีอะไรบ้างอะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ส้มอ๋อทิวลิปดอกทิวลิปสีส้ม ข้าวโพดปกติข้างล่างจะมีอะไรนะ pepper พริกก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะก็เป็นเกมปลูกผักธรรมดาปะองุ่นอะไรเงี้ยอ๋อปลูกเสร็จอ๋อได้อย่างงี้อ๋อ อ๋อ ก็ง่ายดีเนี่ย grow แปดสิบ ร้อยอ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ อ๋อจะมีความแบบว่า unique ใช่ไหมอ่าขายทุกอย่างในตัวผม หกสิบบาทแล้วก็เอามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหรอ เฮ้ยเอาว่ะมาแล้วฝนตกเรียบร้อยแครอทได้เยอะรู้จัดเลย เฮ้ย ตกใจหมด
Baba Booey.
เท่าไหร่เนี่ยสิบล้าน What the fuck Moon Melon Seed สิบสองล้านอุ้ยอันนี้ใหญ่สุดว่ะท่านผู้ชมดูดิ ว้าว Your Food Garden อะไรอ่ะคนดู อุ้ยติดเลือดติดแดงด้วยคนดูดิ ม่วมม่วมเหลียดอ้าย โอ้ได้เยอะได้เยอะเฟียวเฟียวเฟียวมันมีสตรอเบอรี่ shiny มาคนดู โอ้โอ้แดง ปลูกสตรอเบอรี่เก็บก่อน Yes sir โอ้มันก็เก็บได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคนดูก็รอแค่โตอะไรอย่างงี้ร้อยขอดูดาก ได้ระวังนะพี่บิดนะน้องพี่ไป
หนึ่ง
confirm ว่าพี่จะให้ดูนะ
ห้าสิบตดให้ฟังหน่อยครับ อ้ายขอฟังให้ฟินหูหน่อย
ไม่งานสิบขอทุกตอน น้องครับวันนี้พี่ไม่ปวดตดแล้วทั้งนั้นนะน้องพี่ขอโทษที่พี่ตดให้น้องฟังวันนั้นนะพี่ขอโทษนะน้องพี่ไม่มีตดพี่ไม่มีแรงทำอะไรทั้งนั้นน่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะสตรอเบอรี่ กิโลคือกิโลเดี๋ยวหา seed เพิ่มก่อนถ้าผมปลูกตรงนี้ผมจะได้ seed ปะ อู้ตังหนึ่งร้อยมันจะโตป่าวะคอยดูมันดูไม่โตเลยเนาะ
อีกห้าสิบขอทั้งเนื้อไม่ก็น้ำก็ได้ครับ อยากได้กลิ่น
เอ้ยห้าสิบบาทเลยน้องมันข้าวหนึ่งจานพี่ได้เลยนะน้องเนี่ย พี่เห็นอะไรทองทองมันงอกมาขี้หรือเปล่าวะ <laughs> Gold อู้ Gold strawberry yes sir ทองคำได้เท่าไหร่สตรอเบอรี่ทองคำ
Yes, sir.
how much sir สองร้อยโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตดว้าว ขายหมดเลย อือฮึเจ็ดร้อยโอ้อะไรอ่ะ นกฮูก ว้าว ว้าว อะไรวะเนี่ย ซื้อได้ด้วยแต่ไม่พออ่ะทำไงอ่ะทำไงถึงจะได้อ่ะเสียงอะไรป้าโทบลูเบอรี่เลือกลูกเกือบกิโล บิดดีโดแล้วเป่าคาถาอยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า โอ้ my god สองพันเหรอ ซื้อมาอันหนึ่งตอน คือมันโตซ่าแท้ว่ะเอ้ยสัตว์เลี้ยงไปไปดูสัตว์เลี้ยงอะใช้โบรดน้ำไม่มีแล้ว มีแต่ อุ๊ยอุ้ยสามล้าน legendary egg ว่ะท่านผู้ชมห้าหมื่นเหรออีกนานเลยอะ gear shop ว้าอันนี้ได้รอบหนึ่งโอ้โห แต่ละอย่าง Favorite Tool สองพันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ขอเอาดาบค่าหนม
น้องยี่สิบบาทนะน้องแล้วคิดดูดิพวกเองมีเป็นร้อยกว่าคนดูอะแล้วแบบพี่ยี่สิบบาทขอตอกทีพี่ เองไม่คิดว่าพี่จะเจ็บตูดมั่งเลยเหรอแรงอะไรมาเฮ้ยใครเป็นเพื่อนพี่เข้ามาดิมันได้เพื่อนบูทด้วยนี่หว่านี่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 ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เออเย้บวกสามสิบเลยเหรอเอาวะยี่สิบแล้ววะไอ้สี่สิบบูทแล้ววะตอนขายเฮ้ยอ้าวดีมากน้องรักทำงี้ก็ดีดิแอปเปิลโอ้มันจะงอกแล้วมันจะโตแล้วพวกเองดูสินี่คือการเจริญเติบโตของสวนของพี่เย่สามกิโลต่ออุ๊ยอะไรวะเนี่ยแอปเปิลขายได้เท่าไหร่ครับลูกหนึ่งสี่ร้อยจ้ะหนูโอ้แหลมเลยลุงอ่าทั้งหมดมาแล้วว่าหกพันแล้วคนดูโอ้ยโอ้ยสุดโหดเอาวะมะเขือเทศข้าวโพดสโกกอตลี่สปริงเกอร์จี้เลยสัตว์เลี้ยงทำอะไรได้บ้างอะคนดูดีป่ะอุ้ยข้าวโพดโอ้ยสี่กิโลกาแดมผมได้บลูเบอรี่อะไรวะเอ้ย tomato อะไรนะเฮ้ย rainbow tomato ว่ะเฮ้ยสีรุ้งดูซะก่อนเนาะพี่เอาไปขายให้ดูนะว่าพี่ได้เท่าไหร่มะเขือสีรุ้งผมขายได้เท่าไหร่ขายได้พันหนึ่งไอ้หนูเฮ้ยอะไรอะคนดูผมหนาวหนาวอะไรอะ grow speed higher chill frozen fruit โอ้คนดูผมโอกาสที่ผลไม้จะเกิดแล้วมันแข็งเหรอโอ้เฟี้ยวอยู่นะโอ้เย่เฮ้ยบังเอานี่ไงได้เนี่ย
Yes, sir.
มันทำอะไรได้คนดูฟีด Feed ผมเองเอาอันนี้มาปักเลยวะอุ้ยคนดูอะไรอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยมันคือผลอะไรอ่ะมันเริ่มเทิมเลยของแคคสตูนเนี่ยไหนเอาอะไรเอาอะไรให้มันกินอ่ะหายไปไหนอ่ะ Feed เย่ได้เยอะปะเฮ้ยได้เยอะนะได้เยอะเอ๊ะยิ่งผลไม้กากมันยิ่งให้น้อยได้น้อยป่ะคนดูเฮ้ยมาว่ะแคคสตูดไม่ติดฮาเลยเลยโอ้ยใหญ่เว้ยแคคสตูดผมขายได้เท่าไหร่ครับขายขายได้แสนนึงเลยเฮียจริงวะเนี่ยอ้าวสองแสนนะพี่รวยแล้วน้องอ๋อซอมบี้มีโอกาสที่จะทำให้ผลไม้ติดเอฟเฟกต์ซอมบี้ว้าวพี่อยากทำ quest นกฮูกเปล่าทำไงอ่ะบัตรลิดอ๋ออุ้ย <laughs> ให้มันกินอ่ะ take this plant นี่ไงเอาไปกินเลสีอ่ะมันกินละอ๋ออย่างนี้นี่เองเราก็จะได้ point พอได้ point มาปุ๊บแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะอ๋อนี่ไงพี่จะได้ไข่พี่จะได้ลูกพี่แล้วนะแคคตูดห้ากิโลกรัมในรอบนี้แคคตูดผมจะขายได้เท่าไหร่จริงๆมันอ่านว่าแคคตัสนะท่านผู้ชมอย่าไปเรียกตามผมนะเจ็ดหมื่นห้าโอเคโอเค that's a lot อ๋อได้ไงได้แล้วใน seed pack สุ่มเหรอพระเจ้า no พี่ได้ดอกไม้ที่วางได้ครั้งเดียวโอ้ออกมาเป็นกระต่ายโอ้ตัวมันโตจังวะคนดูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันต้องกินแครอทอะในจีดพี่ลงไปขายปลูกได้รอบเดียวเองอะเสียใจปะขายได้เท่าไหร่ครับเมียโอ้ดอกไม้เหรอดอกไม้ขายได้แค่สามพันครับไอ้หนุ่มขี้หมาในอีเวนต์จะเริ่มยังอีกหนึ่งนาทีโอเคตึงๆมาแล้วคนดู yippee yippee ตอนแรกพี่ดวงดีมากครับที่ได้พระจันทร์สีแดงไอ้สตรอเบอรี่นั่นน่ะนะแล้วพี่ก็ขายอุ้ยนี่ไงล่ะเฮ้ยแคคตูซีนี่เป็น moonlit ได้ไหมฉันขอละอู้แคคตูแคคตู moonlit cactus โอ้ yes ขายได้เท่าไหร่ครับเฮียขอดูหน่อยสิหมื่นสอง <laughs> ก็ได้อยู่มั้งกินห้า point yes
อย่าลีหยุดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อย
ห้าโอเคเฟียวเย่ได้ขายแล้วอุ้ยสี่ชั่วโมงใช่เออทำไมที่รักไม่ใส่กางเกงอ่ะโหโป๊
อยากโชว์
<laughs> ที่รักเก็บตะบองเพชรได้ละมั้ง
ไหน
ข้างบน
เก็บไง
<laughs> ที่รักเห็นหนามมันปะที่รักต้องกระโดดขึ้นหนามมันไปปุ๊บปุ๊บนี้ปุ๊บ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 แล้วก็นี่กระโดดขึ้นมา
Yes, sir.
ตรงนี้แล้วที่รักก็กระโดดขึ้นตรงนี้หนึ่งรอบแล้วที่รักก็กระโดดข้างๆทำได้ไหม <laughs> ต้นมันโคตรใหญ่เลย
เอาไงอะ
ไม่มีเกมนี้ไม่มีบันไดนะให้รักที่รักมาอยู่ตรงนี้ แล้วที่รักอะกระโดดเงยหน้าขึ้น แล้วรักก็กดกระโดดเก็บรัวๆเฮ้ยอะไรอะ High Celestial Fruit อู้จริงปะเนี่ย ดาวตกปะเธอขอให้ผลไม้ผมติดดาวตกทีเถอะ อุ้ยแอปเปิลแอปเปิลติดแล้ว
โอ้ย ไม่เก็บแม่งละ
<laughs> เออ เอ๊ะเธอต้นเธอนี่เปี้ยดูดิจะกระโดดถึงมันอ่ะ อุ้ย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 ได้ไงได้แล้วเฮ้ย <laughs> อุ้ยเธอขายได้หลายบาทเลยนะเธอขายเลยเธอขายเลย
ห้าแสนกว่า
โอ้โห อุ้ย
ตรงไหนอะ
เรฟ โอ้ มันไงมันเลื่อยไปงั้นนะ <laughs> แต่ก็เลื่อยสูงเลยนะ เฮ้ยได้แล้ว เท่าไหร่
บูนี่คือขายได้ปะ
มะม่วงขาย อู้เรียบร้อยโตเต็มที่แล้ว พี่ลองไม่เป็นไหวน้อง โอ้ yes โอ้น่า พี่หมาวะเรียบร้อยมาแล้ว อุ้ยดาวตกโอ้ my god ดาวตกด้วยอ่ะมูลลิสโอ้โหโชคดีจัด เก็บเลย เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห Celestial Mango พระเจ้าจอร์จ ที่รักที่รักมันมีมันมีไอ้บัตรมูลมาขายอยู่ที่รักมาซื้อต้นกล้วยก่อน
ฮะ ไปซื้อกี่ต้นอะ
เขาซื้อหมดอะ
โอ้อันใหญ่แท้ด้วยได้หลายบาทเลยดิโอ้อะไรอะ
มะม่วงหายไปหมดเลยเฮ้ย อู้เหี้ยอู้ อู้ รา
โอะได้แมว
เย้ฐานโวยอ้าวเราตกอีกรอบเหรอเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ โอ้ เธอครับองุ่นขาย
อู้เธอม่วงเธอ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เขาปลูกกี่ต้นวะทำไมขึ้นทีละสองลูกทำไมเขาขึ้นทีละลูกเดียว
ม่วงอะไร อุบับบับ หลังจากไปหลับหนึ่งคืน ผลผลิตก็ออกเต็มเลยท่านผู้ชมดูดิ ใช้ได้ ไข่ก็น่าจะฟักได้นะตอนนี้ นี่ โอ้แตงโมปลูกได้เรื่อยๆว่ะ เดี๋ยว เต็มเลยเหรอโหจะรู้ว่ากระเป๋ามีวันเต็มด้วยนี่ โอ้ล้านกว่าอ่าเรามาเปิดไข่ที่อันนี้ก่อนนะฮะ Legendary นะฮะเฮ้ยเยอะเชิบเชิบ อ่า ก็คงงั้นแหละ ฮึบโอ้โหมิน มาว่ะกบสีฟ้าอุ้ยโอ้สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ผมก็โชคดีอยู่นะเนี่ย จะขายได้ราคาดี แอปเปิลกี่กิโลเนี่ยสามสิบหกกิโล เออเออเฮ้ยอย่าไปใหญ่อย่างเลยเอามาขายของที่เราได้มานะ เจมสี่ล้านเจมเจมเจม โอเคเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์สักที เรียบร้อยต้นมะพร้าวเสร็จแล้วโว้ยในที่สุดก็จะออกลูกแล้วท่านผู้ชมเห็นปะ โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ย แล้วมันใหญ่จังแล้ว moon melon ลูกโคตรใหญ่โอ้ โก moon melon โอ้พระเจ้า โอ้สิบสองล้านโอ้แย่ ไอ้ลองขายดูนะพอดีอันนี้มีคนให้มาคนในเซิร์ฟมาแหละ โอ้นี่ไงพอพอดีเลยนี่ไงไข่อันนี้ขายพอดีนะจำเป็นต้องซื้ออย่างเร่งด่วนนะครับกาดออกแมลงปอ นี่ เดี๋ยวเราต้องเอากิวีมาวางโอ้ยแปดชั่วโมงเลยเหรอโคตรบ้า crazy ตัวนี้ดีเลยนะเพราะว่าทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ไข่แล้วก็ลดระยะเวลาลงสี่สิบห้าวินะฮะและไข่ฟักตัวเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมโอ้ค่อนข้างดีเลย คือก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมในช็อปอ่ะคือมีพริกมาขายเว้ยเออโคตรดีเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าพริกมันราคาเท่าไหร่นะถ้าธรรมดาก็ หมื่นโอ้หมื่นเก้าแพงนะเนี่ยเริ่มนี่โอ้บัตรลิส สวยโอ้โหแต่นกฮูกไม่ขายสักทีเลยไอเดนนกกีวีซื้อนกกีวีมาไหมให้มันช่วยกันฟักไข่สองตัวอันนี้ก็เหมือนกล่องสุ่มเลยท่านผู้ชมนี่นี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้วว่ะเฮ้ยทำไมมันใหญ่เวอร์จังวะอันนี้เฮ้ยอะไรล่ะนั่น สามแสนห้าโอ้พระเจ้าแพงนะเนี่ย สิบเจ็ดล้านโอ้โห อืม อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิท่านผู้ชมแคคตัสห้าสิบห้ากิโลโคตรใหญ่ rainbow cactus ชีช สี่แสน อ๋อ Nightshade no โอ้ no เฮ้ย Nightshade อีกแล้วโอ้ no มันต้องมี Nightshade โผล่มาแน่นอนเลย ไม่ต้องไม่น่าพูดถึงมันเลย โอ้ no Nightshade โอ้ โก โกชรูม Nightshade แน่ สิบหกแต้ม no อีกเจ็ด อ่า นี่ไป แปด อ่าฮะ มาละ เรียบร้อย ได้แล้วนกฮูก มาละ อยากรู้จังเลยว่ามันทำอะไรได้เนี่ย ครบละ วิว วิวสัตว์เพิ่มไวเหรอ โอเค ในที่สุดผมก็เปิดไข่ได้ละสามฟอง เดี๋ยวเราจะมาเปิดซ้ายสุดเลยนะ มาเปิดอันนี้ ขอเป็นนกฮูก โอ้ย ตุ่นอีกแล้ว โอมิน โอ้โห ไปอีกตัวสุดท้ายนะฮะ จังหวะนี้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หอย อุ้ย ตั๊กแตน เท่าไหร่วะ ตั๊กแตน อุ้ย สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย สุดโหด ตัวดี ตัวดีนี่ เดี๋ยว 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 เอาอะไรเก็บไว้ก่อน เอา เอา เอากีวีนก เอานกกีวีเก็บไว้ก่อน วางลงดิ ทำอะไรได้ บอกพี่ไปสิ ไอ้น้อง แปด เกือบแปดสิบวิเลยเนี่ย คืออะไรวะ อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เข้าใจจริง แต่ว่ามีไว้ก็คงดีแหละ คุณดูดิว่าไอ้เนี่ยแม่งปลูกโคตรขวางทางเลยอะ ดูดิ <chuckles> แล้วแบบต้นไม้ก็ใหญ่ดูดิ ไอ้ <chuckles> สุดโหดเนี่ย โอ้โห โคตรขวางทางเลย หุ้ย ไข่ห้าสิบล้านขายอีกแล้ว สี่นาทีจะรี เฮ้ย ซื้อแปดล้านไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ซื้อไว้อีกที เก็บ เก็บหมดเลยดีกว่า ตอนนี้ไม่รอฟ้าผ่าละ ช้ามาก เก็บหมดอะ เก็บทุกอย่างเลยตอนนี้ เปียกแก้วมังกร เอามาให้หมด แก้วมังกรลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ย อันเนี้ย โอเค น่าจะขายได้แพงนะฮะ แล้วก็เมล บัตรเมลอน อือฮึ พริกโกลเด้น โอเค สวย แล้วพวกนี้ติดช็อกโก้ ผมไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่นะ น่าจะได้หลายตังค์อยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้ โอเค กระเป๋าเต็มนะฮะ ขายทั้งหมดผมจะได้ประมาณ อุ้ย โคตรเยอะ ไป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  เดี๋ยวร้านค้ามารีเหลือสองนาทีสุดท้ายนะฮะ ซื้อ เตรียมฟักเลยไอ้น้อง ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่นะ แต่ขายได้เยอะมากเลย เมื่อกี้พี่รีบไปหน่อยนะ อุ้ย โหดีนะยังเหลือเรนโบว์ไว้ตรงนี้ มาแล้ว อุ้ย บัตรลิสว่าสวย เอ๊ะ เราวะ เอ็งทำอะไรเนี่ย ตะกันไหนทำอะไรวะ What มันทำอย่างนี้ โอเค แล้วตอนนี้บ้านผมก็อัปเกรดมาประมาณนี้ เอ้ย บ้านเรียกบ้านอะไร เรียกสวนสิ ดูมันสว่างสวยไปหมดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันติดปั๊บหลายอย่างเลย อย่างเช่นไอเห็ดนี่ก็ติดช็อกโกแลตเนี่ยท่านผู้ชม ช็อกเนี่ยทำไม ช็อก ส่วนมากจะติดแค่สองบัค อย่างเช่นทองนี้ก็เป็น อ่า golden wheat นะฮะ อ่ะฮะ wheat gold mint นะฮะ แต่ว่าผมรอสายฟ้าหลายรอบแล้วแหละ มันไม่ผ่ามาสักทีนะ ดูดิ ช็อกโกแลตติด มะพร้าวผมเต็มต้นแล้วตอนนี้ ผมก็เลยขี้เกียจรอนะฮะ ดูสิ ไอ้นี่นี่มันขายได้เท่าไหร่ ติดทองแล้วติดช็อกล้าน โอ้พระเจ้า แล้วนี่ล่ะ เรนโบว์แถมติดเวทล้านหก โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า มันได้เยอะจริงๆเลย ถ้าผมเก็บหมดแล้วผมขายนะท่านผู้ชม อุ๊ย มะม่วงอีกแล้วว่ะ ไม่เอาขี้เกียจอะละ โอ้โห Celestial Wet Cactus สองล้าน แต่ละอย่างที่ติดมา แต่ว่าแต้มเนี่ย ถ้าผมหาของที่เป็นบัตรลิสไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะ เพราะตอนนี้ไม่ต้องการนะครับ ผมก็เลยว่าผมจะให้แฟนผมเนี่ย แล้วก็ไปแลก โอเค ไล่เก็บ ไล่เก็บ ไล่เก็บทุกอย่างนะ ไล่เก็บทุกอย่าง ไล่เก็บ ดอกไม้ก็ติดเปียกนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ ส่วนเห็ดที่ผมเอามาปลูกแยกนะ ก็ติดแข็งนะ โอ้เยี่ยมไปเลย เก็บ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 มา โอ้โห Celestial Frozen Blood Banana ถ้าผมเอาไปขายเนี่ยนะท่านผู้ชม ผมจะได้เงินมาประมาณ สี่ล้านเก้าแสนเกือบห้าล้านนะ อันนี้ต้องอ่าหาคำว่า Blood Lit นะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า Blood Lit อ้าวมีไม่เยอะเองเหรอ แต่ก็น่าจะได้หลายแต้มอยู่เพราะว่าแต่ละอันก็มีแต่ตึงๆนะเห็นปะรับของไปก่อนนะน้องรัก โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบแปด ล้านนะ ผมจะขายนะครับ ก่อนที่จะเก็บอีกรอบหนึ่งนะ อือฮึหกร้อยล้านนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยทีเดียว เออแล้วผมก็ไปซื้อกล่องนี้มาด้วย แต่ว่ามันเป็นอัปเดตในอีก ห้า วันข้างหน้าท่านผู้ชม ก็นั่นแหละรอไป Blood Lit โอเค เธอตอนนี้ Blood Lit เยอะมากเลยคู่ช็อก Blood Lit Moonlit Frozen บาเรามาดูนะครับว่าขายได้ลูกเท่าไหร่นะครับผม ลูกนี้จะขายได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น อ้าว สี่หมื่นเองเหรอ ทำไมถูกจัง อันนี้ Blood Lit Celestial นะครับท่านผู้ชม Blood Lit Celestial เจ็ดขายได้ สองแสน โอเค ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ฮะ นึกว่าจะแพงนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอขายอีกรอบนึงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ราคาเท่าไหร่นะ ออกขายได้ทั้งหมดร้อยล้านนะ โอ้ร้อยล้านเลยลุง โอเคโอเคไหนมีถั่วป่ะ โอ้ย มีอันนึงสิบล้านเลยเนี่ย ไปปลูกเลย
โอ้โหเก่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้เท่านี้เหรอ
เฮ้ย
ดูกูดูกู
<laughs>
เอ้ยยังยังสิบเปอร์เซ็นต์อยู่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ลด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 รัวๆครับรัวๆครับจังหวะนี้
ของกูอีกสี่สิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยของของกูได้แค่นี้
โอ้
โอ้ no no ของมึงสูงก็ ของกูได้แค่นี้วะเอ้ยก็ดีแล้วนี่หว่าโอเค อาจจะข้ามมาไกลหน่อยแหละท่านผู้ชมก็ไปลองไปย้อนดูใน stream ผมได้ผมไลฟ์ประมาณสองไลฟ์เนี่ยโอเค ตอนนี้ผมมีแบบว่าแบบที่ภูมิใจนะก็จะมีแบบว่า Celestial Frozen Shock Mango ก็คือโดนสายฟ้าดาวตกใส่แถมแช่แข็งด้วยนะฮะแล้วก็ลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยปลูกได้นะโดยที่เป็นของผมนะแล้วก็ไอดิสโก้นี้ผมก็เป็นของผมนะฮะแล้วก็ไอ้น้องชายคนนี้นะผมบอกให้เลยนะฮะ คือแบบว่าเข้ามาเล่นกับผมตลอดนะฮะท่านผู้ชมนะเข้ามาแล้วก็ให้ของโดยที่แบบว่าเป็นของงี้นะผมไม่ได้เอาไปขายนะท่านผู้ชมส่วนมากเนี่ยที่แบบเป็น Moonlit หรือ Bloodlit เนี่ยท่านผู้ชมผมจะเอาไปอันนี้นะฮะนี่ให้ลูกพี่ใหญ่เลยพอให้ลูกพี่ใหญ่ปุ๊บอ้ายโดนมาแล้วสามสิบเจ็ด point ก็ไม่ได้แย่ staff โอเคเยี่ยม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 อ่าต้นโกโก้โอเคต้นโกโก้นี่ก็โกโก้นะฮะส่วนผมก็ตกแต่งเล็กน้อยนะฮะแล้วก็อันนี้สูตรผมลองทำดูนะมันก็ใหญ่พอดีนะฮะติด buff กง buff โกด้วยแล้วก็ติดช็อคนะฮะโคตรโชคดีแต่เสียดายนะผมพลาดดิสโก้ไปตอนเช้านะฮะยังแต่ว่าไม่ได้พลาดดิสโก้วันอื่นนะดิสโก้วันอื่นก็ทันทันแค่อันนี้อันเดียวนะท่านผู้ชมเอ้ยผมลืมผมยังรีวิวไม่หมดนะแล้วก็อันนี้ได้มาจากคนอื่นอันนี้ก็ได้มาจากคนอื่นแต่ติดดิสโก้โคตรเท่ อันนี้ก็ไข่ทองคำนะไข่อันนี้ซอมบี้ติดซอมบี้นะอันนี้ภูมิใจมาก Celestial Frozen กล้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ Golden Gold Cranberry นะฮะมันหน้าตาตลกดีนะท่านผู้ชมแล้วต้นถั่วผมปลูกได้หลายต้นเลยนะมีหนึ่งสอง สาม สามต้นนะเดี๋ยวจะเพิ่มมาอีกสี่ต้นนะต้นมะม่วงก็เยอะนะครับแล้วต้นองุ่นมีอยู่สองต้นนะองุ่นมายากมากผมพลาดหลายต้นมากเลยแล้วก็จะเป็นต้นไผ่ที่แบบว่าผมจะปลูกต้นไผ่แค่สูงไว้นะท่านผู้ชมผมไม่ปลูกต้นไผ่แบบเตี้ยๆนะต้นไผ่ในเตี้ยต้นไผ่เล็กนี่ผมตัดออกเลยนะท่านผู้ชมโอเคแล้วผมจะเก็บไอ้พวกนี้หมดเลยนะแล้วก็ค่อยอ่าสูตรทีหลังนะจะเป็นแบบว่า Master หนึ่ง Godly สาม Advanced สาม Basic สามอะไรประมาณนี้นะสูตรผมทำแล้วเป็นสูตรไปอย่างเงี้ยนะอย่างแรกเลยผมก็จะเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดนะเพราะว่าผมต้องเก็บจำเป็นต้องเก็บตรงนี้นะผมปลูกไข่ไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตุ่นมาก็ไม่ใช่ดิถ้าแรกคุณมาก็ดีนะฮะนกฮูกว่ะท่านผู้ชมโอเค ไม่ได้ดีขนาดนั้นนกฮูกกบ ตุ่น แล้วก็ตุ่นเล็กออนนาอัปเดตก็ใกล้จะมาแล้วด้วยแหละนะท่านผู้ชมปั๊บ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 อู้พริกพริกนี่เดี๋ยว unfavorite ไว้เลยนะปุ๊บปุ๊บโอเค เก็บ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  เก็บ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 อ้าวเต็มละนะฮะ อาจจะมีแบบว่า Bloodlet Moonlit เยอะไหม Moonlit มีเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ Bloodlet ก็มีเยอะเช่นกันนะเดี๋ยวเราจะเอาลองนี้ไปขายดูนะฮะนี่เอาโก Bloodlet นี่ไป Bloodlet Celestial Frozen ขายได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะก็ขายได้แพงนะผมไม่อยากแลกอะท่านผู้ชมถึงมันผมผมผมแลกหลายรอบแล้วนกฮูกอะจัดไปนะทั้งหมดทั้งตัว ขายได้ประมาณกี่ billion สามสิบแปด บี นะฮะก็ใช้ได้นะใช้ได้เอ้าโหมีปักเพิ่มด้วยว่ะ โอ้ my god สูตรแล้วเนี่ยผมไม่รู้นะน้องชายผมปักอะไรนะเพราะว่าผมเก็บไปหมดแล้วนะครับนะไอ้พวกนี้ลองงอกใหม่ก็นั่นแหละสูตรนะฮะ แล้วก็ปัก godly สักหนึ่ง สองแล้วก็สามนะฮะแล้วก็ advance สักหนึ่งก็เดี๋ยวก็มารอดูตอนเช้านะฮะแล้วก็ Lightning Rod ผมหมดแล้วปะผมจำเป็นต้อง ฟ้ามันผ่ามาตรงกลางนะฮะแล้วก็ที่เรียกดาวนะปุ๊บอ่าประมาณตรงนี้เลยนะฮะคงต้องออกแหละนะฮะมันน่าจะเป็นสูตรนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าผมเป็นทาสการตลาดไหมใช่ผมเป็นทาสการตลาดเขาบอกว่าซื้อสามทีสำหรับวันนี้นะย้ำว่าวันนี้นะมันจะหมดแล้ว ถ้าคลิปนี้ออกมาก็น่าจะหมดแล้วอะท่านผู้ชมโอเคได้ตังค์น้อยอยู่แล้วแหละท่านผู้ชมนะอ่ะรอบที่สองนะรอบที่สองนะ เขาบอกว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ดีนะมาปลูกนะฮะมันเป็นนี่ไงนี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมเห็นปะ นี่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  มาแล้ว ป้าม super seed นะฮะ นี่อีกปะโอเคหมดแล้วนะฮะผมไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรนะแต่ว่า Robux ผมไม่พอแล้วนะครับซึ่งไอ้ super seed เนี่ยคือมันเป็นเมล็ดหายากนะไม่มีไข่ไหนแน่นอนนะท่านผู้ชมนะคือมันสุ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็น rainbow หรือ gold นะฮะท่านผู้ชมนะ ผมหวังว่าผมจะได้แบบว่าพืชดีๆนะท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ยราสเบอรี่หรอ อู้ Golden Raspberry เฮ้ย ไม่มีขายในช็อปปกติเหรอ ก็โชคดีนะที่ได้ดีที่แบบว่าได้อะไรวะ ปลูกได้หลายรอบนะฮะ ดีกว่าปลูกได้รอบเดียวนะครับผม มันวางไม่ได้วะพี่ เออสักที โอเคนะครับ คลิปก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ เงินผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บี นะฮะ ก็เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะ ค่าเงินตอนนี้ก็บ๊ายบายจ้ะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะ สำหรับ Grow a Garden นะ ก็เตรียมอัปเดตหน้า เตรียมไปเล่นอัปเดตหน้าไปที่เรียบร้อยนะครับนะ บ๊ายบายจ้า